ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ moddaeng Channel จะนำเสนอ Blur the Picture too Snapseed เบลอภาพด้วย Snapseed Episode หนึ่งค่ะ โอเคนะคะ ก่อนที่จะทำการเรียนรู้กัน อย่าลืมนะคะ กดถูกใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งและเลือกทั้งหมด จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ จากช่อง moddaeng Channel สอนโดยครูมดแดงค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาเริ่มเรียนเกี่ยวกับเบลอภาพด้วย Snapseed นะคะ เริ่มแรกให้ทำการติดตั้งก่อน ของใครเป็นระบบปฏิบัติการ Android ให้ไปที่ Play Store นะคะ ถ้าเป็น iOS ไปที่ App Store ค่ะ ถัดมานะคะให้พิมพ์ว่า Snapseed ค่ะ S N A P S E E D Snapseed ค่ะ พอพิมพ์เสร็จแล้วกด Search ไปเลยนะคะ คราวนี้ถัดมาให้กดปุ่มติดตั้งค่ะ ช่วงนี้เราก็รอให้เขาทำการติดตั้งให้เราจนกระทั่งครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราดำเนินการค่ะ เราจะเห็นนะคะ วงกลมสีเขียววิ่งล้อมรอบ นั่นคือเขากำลังทำการติดตั้งให้เราค่ะ จะใช้เนื้อที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า เมกะไบต์นะคะ เขาจะโชว์ว่ากำลังติดตั้งค่ะ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะคะ เขาจะมีการสแกนความปลอดภัยค่ะ หลังจากผ่านเรียบร้อยจะมีปุ่มเปิดนะคะ ให้ทำการกดปุ่มเปิดเข้าไปเลยค่ะ ถัดมาให้กดปุ่มเครื่องหมายบวกนะคะ พอเรากดมาเขาบอกอนุญาตให้ Snapseed เข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์ไหม กดอนุญาตค่ะ ถัดมาให้เลือกรูปภาพของเรานะคะ กดรูปภาพของเรา ถัดมาให้กดที่เครื่องมือนะคะ แล้วไปหาคำสั่งที่ชื่อว่า Lens Blur ค่ะ อยู่ฝั่งด้านขวามือนะคะ เห็นแล้วยังเอ่ย กดเข้าไปค่ะ ถัดมาคราวนี้ให้เราเลือกความเข้มของการเบลอนะคะ พอเรากดไปนะคะ แล้วให้เราทำการเลื่อน ถ้าเราเลื่อนมาฝั่งด้านขวามือนะคะ สังเกตนะคะ พื้นที่ก็จะเริ่มเบลอขึ้น ถัดมาให้ทำการเปลี่ยนภาพนะคะ เปลี่ยนภาพเราสังเกตวงกลมสีขาว อันนั้นหมายถึงว่าขอบเขตของภาพที่คมชัดนะคะ ถัดมาให้ระดับขอบมืดนะคะ ถ้าเราเลื่อนมาด้านขวามือขอบของรูปก็จะมืดขึ้นนะคะ มีความเข้มขึ้น ในส่วนของการทำงานจะมี สาม ระดับ มีความเข้มของการเบลอนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนภาพ แล้วก็ระดับขอบมืด อ่าลองทวนให้อีกทีนะคะ ลองดูความเข้มของการเบลอ ถ้าเลื่อนมาด้านขวามือนะคะ การเบลอก็จะมากขึ้นค่ะ ถัดมาถ้าเกิดเป็นการเปลี่ยนภาพ สังเกตวงกลมสีขาวนะคะ ล้อมรอบอยู่ตรงรูปภาพ อันนั้นหมายถึงว่าขอบเขตของภาพที่ให้คมชัดนะคะ ถัดมาระดับขอบมืดค่ะ ถ้าเราเลื่อนมาด้านขวามากๆนะคะ ขอบของ รูปภาพก็จะมืดขึ้นนะคะ ลองปรับและลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงดูนะคะ ถัดมาคราวนี้ให้เราลอง ปรับความเข้มของการเบลอนะคะ นี้เราเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มาทำการปรับความเข้มของการเบลอดูค่ะ อันนี้เราสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งของสี่เหลี่ยมได้นะคะ เส้นสีขาวที่เป็นสี่เหลี่ยมหมายถึงว่าในส่วนนั้น ไม่ต้องการให้เบลอนะคะ ถัดมาการเปลี่ยนภาพ อันนี้เราสามารถปรับขนาดของสี่เหลี่ยมสีขาวว่าให้ภาพในส่วนคมชัดมากน้อยเพียงใดนะคะ ถัดมาระดับความมืดของขอบมืดนะคะ แล้วก็ลองเลื่อนปรับแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของความมืดของขอบดูนะคะ ถัดมาให้กด ปุ่มวงกลมนะคะ เพื่อเปลี่ยนสถานะการทำงานเป็นวงกลม แล้วลองเลือกความเข้มของการเบลอนะคะ อันนี้ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองเลื่อนมาด้านขวามือนะคะ ความเข้มของการเบลอก็จะมากขึ้น ถ้าเป็นการเปลี่ยนภาพ เราสามารถปรับขนาดย่อ เล็กหรือว่าใหญ่ในวงกลมสีขาวนะคะ ถัดมาระดับ ขอบมืด แล้วก็ทำการปรับขนาดดูนะคะ ถัดมากดเครื่องหมายเช็คถูกค่ะ หลังจากที่เราปรับเสร็จนะคะ แล้วก็กดส่งออกค่ะ หลังจากที่เราทำการปรับความเบลอเสร็จ อันนี้ก็กดบันทึกค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น การบันทึก เรียบร้อย นะคะสำหรับ Snapseed เบลอภาพด้วย Snapseed ขั้นตอนก็มีเท่านี้นะคะ เราจะเห็นนะคะว่า ภาพพื้น background ก็จะเบลอขึ้น โอเคนะคะ ลองศึกษาการทำงานดูนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือ อาจจะดูยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าเราลองศึกษาการทำงานดู จะไม่ได้ยากอย่างที่ เรานึกนะคะ โอเค ถ้าทำไปแล้วเกิดติดปัญหาอะไรนะคะ สามารถเขียนมาสอบถามรายละเอียดได้ใต้คลิปนะคะ Kru moddaeng จะเข้ามาตอบให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และอย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญอย่าลืมกดถูกใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าดีช่วยกดแชร์ให้เพื่อนด้วยค่ะ โอเค และสิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม moddaeng Channel ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน